ครับ สวัสดีครับ บ่าวต่ายสายเลาะครับ วันนี้ก็วันหยุดเหมือนเดิมครับ มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ก็ชวนพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บ่าวต่ายสายเลาะ จะมีไหมเนาะครับ <laughs> ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ออกกำลังกายด้วยกัน บรรยากาศก็วันนี้ลมพัด เสียงใบไม้ครับ วันนี้ลมน่าจะแรงนะครับ ข้างบน ก็ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เตรียมพร้อมสู้ลมหนาวนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ มีร้อนกลางวันกลางคืนเย็นนะครับ ก็รักษาสุขภาพครับ ทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ครับ ยังไงก็บ่าวต่ายสายเลาะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เสียงลมนะครับ ใบไม้ ก็ใบไม้ อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นสีแดงๆ สีน้ำตาล ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วครับ เข้าสู่สภาวะผลัดใบครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ ครับ ก็รวมไปถึงพี่ๆ ทหารนะครับ แนวหน้า พี่ๆ ทหารแนวหน้านะครับ ก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ปฏิบัติภารกิจนะครับ ที่ชายแดน ขอให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ เพื่อจะได้กลับมาสงบสุขนะครับ ก็ทำภารกิจทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จนะครับ บ่าวต่ายก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ ทวงคืนสมบัติของประเทศชาตินะครับ กลับคืนมาให้พี่น้องประชาชนของคนไทยนะครับ ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่ง บ่าวต่ายก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอสดุดีวีรชนทหารกล้านะครับ ที่พลีชีพเพื่อชาตินะครับ รักษาอธิปไตยของประเทศชาติไทยไว้นะครับ ขอสดุดีครับ เกียรติประวัติ เกียรติยศนะครับ ของทหารกล้าทุกนายนะครับ แล้วก็ขอส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนแถวชายแดนนะครับ แถวชายแดนครับ ก็ขอให้มีความอดทนนะครับ ให้ทหารกล้าได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ อย่างเต็มที่ ทวงคืนนะครับ ดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยครับ ก็ทุกภาคส่วน ขอบคุณนะครับ ที่ร่วมมือกันทหารบกทุกเหล่าทัพทหารทุกเหล่าทัพนะครับ ทัพบกทัพเรืออากาศแล้วก็ ไปถึงตำรวจนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ผู้ดูแลความเรียบร้อยตามหมู่บ้านนะครับ ทุกคน ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่นะครับ สอดส่องดูแลความเรียบร้อยช่วยเหลือ ชาวบ้านประชาชนด้วยกันนะครับ เมื่อมีภัยสงคราม จากประเทศรุกรานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความอดทนแล้วก็ ปฏิบัติครั้งนี้ให้สำเร็จให้จบนะครับ เพราะว่า จะเห็นได้ว่าการรบ ครั้งนี้นะครับ ทวีความรุนแรง มากขึ้นนะครับ ทวีความรุนแรงมากขึ้นอาวุธยุทโธปกรณ์ ของฝั่งตรงข้ามเขมรนะครับ ใช้ความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ ทำให้มีการบาดเจ็บมากขึ้นนะครับ เชื่อได้ว่าถ้าไม่จบครั้งนี้มีครั้งที่3นะครับ มันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับแน่นอนมีการเติมอาวุธหนัก แน่นอนนะครับ อันนี้ประชาชนนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้ ทหารกล้าทุกท่านนะครับปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็จะกลับสู่ภาวะ สงบสุขนะครับ ก็ทหารไทย ก็ต้องประกาศ นะครับ ศักดานะครับแล้วก็ขีดความสามารถ นะครับ และทุกอย่างก็จะจบ ครับแล้วก็กลับมาสงบสุขได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ นะครับจะเกิด ภาวะยั่วยุอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอ ส่งกำลังใจนะครับให้ ทหารทุกหน่วยทุกเหล่าทัพนะครับ แล้วก็ประชาชน นะครับตามชายแดนนะครับแนวชายแดนนะครับ ก็เชื่อว่าหลังจบสงบศึกนะครับก็จะมีการฟื้นฟูครับเชื่อว่าประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับ พร้อมที่จะฟื้นฟู นะครับ ทุกอย่างนะครับ เศรษฐกิจนะครับแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ช่วยกันฟื้นฟูแน่นอนนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้ ทุกท่านทุกหน่วย เรียกได้ว่าประเทศไทยเลยแล้วกันครับ ในฐานะประชาชนคนไทยนะครับ วันนี้ ครับ เอาละ เราประชาชนคนไทยนะครับ ก็ส่งกำลังใจ ให้ทุกท่านทุกคน ครับก็มาพูดถึง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงท้ายปลายปีนะครับ ก็จะมีกิจกรรม โหวตศิลปินนะครับ อุ๋งอิ๋งก็มีชื่ออยู่ในหลาย กิจกรรมการโหวตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์นะครับ ดารานำแสดงฝ่ายหญิงนะครับ แล้วก็นักร้อง ศิลปิน หมอลำนะครับ นี่มีหลาย ตอนนี้มีหลายกิจกรรมแล้วนะครับ ก็เชื่อว่า ในกลุ่มบ้านฮักเองก็ ปรึกษาหารือกันแล้วครับ ว่าเรา ต้องสนับสนุนนะครับ ช่วยกัน โหวตนะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋ง ศิลปิน ระดับประเทศนะครับ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กิจกรรมของภาคประชาชนก็ดำเนินต่อไปนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็โหวตของไทยรัฐนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ในช่องทางการโหวตฟรีนะครับโหวตฟรีเราสามารถที่จะช่วยกันโหวต ให้กำลังใจศิลปิน ได้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีในส่วนของ คมชัดลึกแล้วก็กิจกรรมของภาพยนตร์นะครับ อันนี้ บ่าวต่ายเองก็ <coughs> ครับบ่าวต่ายเองก็สนับสนุน อยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวช่องทางโหวตฟรี ครับช่วยกัน ผลักดัน แล้วก็ให้กำลังใจน้องอิงเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ก็ได้เวลาละเดี๋ยวบ่าวต่าย ขอออกกำลังกาย ก่อนนะครับ วันนี้ หลังจากบริจาคเลือดครบ1สัปดาห์นะครับ วันนี้ก็จะ ฟื้นฟูร่างกาย นะครับ กลับมาก็จะวิ่งสัก ประมาณ ลองดูสภาพร่างกายนะครับ ว่าได้แค่ไหนครับ เพราะหลังจากบริจาคโลหิตไปแล้วร่างกายก็จะ ต้องการการฟื้นฟูครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ครับก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับบ่าวต่าย ก็ทำภารกิจเช้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หูอื้อเลยวันนี้ ก็ ทำการ ออกกำลังกายนะครับ ทดสอบร่างกาย สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายครับ สำหรับวันนี้บ่าวต่ายก็ วิ่งไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่า สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าลองวิ่งไปแล้วมันสามารถที่จะ ยืดเวลาออกไปได้อีกนะครับ ก็ได้ประมาณวันนี้1ชั่วโมงนะครับ ก็ดูเวลาแล้ว วันนี้ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูครับ ครับก็ดูเวลาครับ ก็แคลอรี่นะครับ ใช้ไปประมาณ 590 ครับประมาณ 590 ครับก็ประมาณ 600 แล้วครับ ก็ถือว่า ได้เผาผลาญพลังงานนะครับแล้วได้ออกกำลังกายทดสอบกล้ามเนื้อนี่ครับ พัดลมลมข้างบนลมแรงนะครับ ต้นยูคาลิปตัสนี่ไหวเอ็นเลยครับ เสียงลมพัด ครับเข้ากล้อง ก็ฝั่งนี้ก็แดด มีร่มเงานะครับ มีร่มเงาก็ ค่อยชั่วหน่อยนะครับ อากาศลมพัดเย็นครับ เสียงลม ปะทะ กิ่งไม้ใบไม้ครับ นี่ก็มีใบไม้ร่วงลงมานะครับ ลมพัด ครับบ่าวต่ายก็เชิญชวนทุกท่านนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ก็มาออกกำลังกายด้วยกันครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็ทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงนะครับ อากาศเปลี่ยนร่างกายก็ ต้องปรับสภาพนะครับ ก็ทำให้ฟื้นฟูได้เร็วนะครับ อาการเจ็บอาการป่วยก็ ลดน้อยถอยลงนะครับ ก็ต้นไม้ต้นนี้นะครับเนี่ยข้างหลังบ่าวต่ายก็ ใบแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวคงร่วงมาหมดครับลมพัด แห้งนะครับ ก็อากาศร่มรื่นดีนะครับสายๆลมพัดเย็นดี ครับวันนี้บ่าวต่ายก็ นี่นะครับรองเท้าบ่าวต่าย สีเหลืองนะครับ ก็ไม่จำเป็น ต้องใช้ของแพงนะครับ ใช้ ของธรรมดานะครับ ใส่สำหรับวิ่งนะครับ วิ่งได้เดินได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงครับ ก็ ก่อนจะไปทำภารกิจอื่นนะครับ ยังไงก็ ช่วงนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยัง on tour อยู่นะครับ ก็เป็นภารกิจ เป็น ภาคประชาชนนะครับ ก็ ยังดำเนินต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานนะครับ เป็นงานเป็นการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ แต่ละฝ่ายแต่ละส่วนแต่ละองค์กรนะครับ ก็ประกอบสัมมาอาชีพกันไปนะครับ พนักงานต่างๆ กับวงดนตรีต่างๆนะครับ ก็ ดำเนินการ อย่างต่อเนื่องนะครับ งานที่มีก็รับไว้ก็ยังคงเดินสายต่อนะครับ ก็เป็นในส่วนของภาคประชาชนนะครับ ก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เมื่อทุกอย่างยุติลงได้นะครับ ก็ทุกสัมมาอาชีพก็จะมารวมตัวกันนะครับ ช่วยกันฟื้นฟูประเทศชาติของเรานะครับ ประเทศไทยนะครับ ทุกองค์กรเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราก็จะมารวมตัวฟื้นฟูประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับดำเนินการเป็นแนวหน้านะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ส่งกำลังใจนะครับ ให้กับทุกภาคส่วนนะครับ ทหารกล้าชายแดนนะครับ หน่วยสมทบนะครับ ภาคประชาชนนะครับ ก็ผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ สายตำรวจนะครับ แล้วก็ผู้ดูแลหมู่บ้านใบไม้ร่วงมาครับนี่ครับ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ โชคดีมีแฮงครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันนะครับ ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้ประเทศไทยกลับมาสงบครับ ขอทุกท่านโชคดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ